ดูแม่ๆทำความเพียรในป่านะคะ อันนี้ก็แม่ชีก็เจริญเมตตาจิตเลยนะคะ เป็นแม่ชีน้อยเจริญเมตตาจิตเลยนะเจ้าค่ะ อันนี้ถ้าเราไม่ได้สาดไฟเนี่ย อันนี้คือเราใช้โซลาร์เซลล์สาดเนาะ มันจะมืดมืดมากๆเลยนะคะแม่ชีแก้วเตรียมตัวออกจากสมาธิเจริญเมตตาจิตนะคะ มีสติเฉพาะหน้าเนาะน้อมจิตให้เป็นเมตตานะคะ อันนี้ก็ แม่ชีเขียวเนาะ โอ้ทำมาหลายชั่วโมงน่าจะ2-3 ชั่วโมงได้แล้วเนาะอ่ะค่อยๆออกจากสมาธิเนาะ สาธุสาธุมีใครอ๋อแม่ชีกำไรอยู่ไหน เอาเดี๋ยวเอา มาทางนี้อีกเหลือแม่ชีอีกท่านหนึ่งอยู่ในนี้ อ่ะแม่ชีกำไรเจริญเมตตาจิตเลยนะคะ